เผยแพร่ข่าวทางสื่อมวลชนและสื่อออนไลน์ต่างๆนะคะนำเสนอข่าวที่มีผู้เสียหายจำนวนหนึ่งค่ะได้รับความเสียหายจากธุรกิจฟาร์มเห็ด หรือจากความเสียหายจากห้างหุ้นส่วนจำกัดสถานีหลักสี่นะคะ แล้วก็บอกว่าสถานีหลักสี่เนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครค่ะ หลังจากที่มี กรณีดังกล่าวนะคะจังหวัดสกลนครไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะเราหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะได้ลงไปตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นในวันนี้อยากจะกราบเรียน3ส่วนด้วยกันนะคะประเด็นแรกก็คือหจก.ดังกล่าวมีตัวตนอยู่จริงในพื้นที่จังหวัดสกลนครไหมนะคะแล้วก็จดทะเบียนนะคะค้าขายกับหน่วยงานทางราชการอะไรยังไงนะคะแล้วทำธุรกิจแบบไหนนะคะ ผู้เสียหายที่ร้องเรียนนะคะทางราชการจะมีวิธีการช่วยเหลืออย่างไรบ้างซึ่งผู้ที่จะร่วมชี้แจงให้พี่น้องประชาชนหรือผู้เสียหายได้เข้าใจ มีด้วยกันนะคะ3ส่วนก็คือทางจังหวัดสกลนครโดยผู้ว่าการจังหวัดสกลนครค่ะแล้วก็ส่วนที่2เนื่องจากเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับการเกษตรนะคะท่านเกษตรและสหกรณ์จังหวัดและตัวแทนของท่านเกษตรจังหวัดค่ะส่วนที่3ก็คือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งวันนี้นะคะท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสกลนคร พันตำรวจเอกโชคชัยอินทนินนะคะแล้วก็ท่านผู้กำกับเมืองสกลนครค่ะซึ่งเมื่อวานนี้นะคะก็ได้รับแจ้งความผู้เสียหายไว้จำนวนหนึ่งก็อยากจะให้พวกเรานะคะได้ ชี้แจงให้กับพี่น้องประชาชนให้ทราบเบื้องต้นข้อมูลนะคะค่ะหจก.สถานีหลักสี่เนี่ยมีตัวตนอยู่จริงค่ะในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะคะตั้งอยู่เลขที่ 102/3 ถนนสกลทวาปีตำบลธาตุเชิงชุมอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครค่ะอันนี้คือภาพของ ตัวห้างหุ้นส่วนจำกัดสถานีหลักสี่นะคะก็จะทำให้เห็นว่าเป็นบริษัทที่มีอาคารใหญ่โตมีความน่าเชื่อถือนะคะ กรณีที่มีการ
ของตำรวจภูธรจังหวัดสกลนครนะครับ เมื่อวันที่ 21-28 กรกฎาคม 2565 นะครับ ได้มีผู้เสียหายประมาณ 23 รายนะครับ มาแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองนะครับ เพื่อให้ดำเนินคดีกับห้างหุ้นส่วนจำกัดสถานีหลักสี่ซึ่งสถานีห้างหุ้นส่วนจำกัดสถานีหลักสี่เนี่ยนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่งจากการสอบสวนผู้เสียหายแล้วเนี่ยก็ได้ให้ปากคำว่านะครับ บริษัทห้างหุ้นส่วนดังกล่าวนะครับ ได้โฆษณาชวนเชื่อนะครับ ให้ร่วมลงทุนประกอบกิจการเกษตรแปรรูปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการปลูกเห็ดนะครับ ปลูกพืชกัญชา ปลูกกระท่อม แล้วก็เลี้ยงผึ้งนะฮะ โดย จะทำการส่งผลผลิตเนี่ยไปทั้งในและต่างประเทศ นะครับ ก็มี ผู้เสียหายเนี่ยสามารถร่วมได้ตามโครงการต่างๆ ที่ห้างส่วนจำกัดเนี่ยกำหนด นะครับ ซึ่ง การกล่าวโฆษณาชวนเชื่อดังกล่าวนะครับ ก็ทำมีบุคคลนะอ้างอิงทำให้หลงเชื่อมีสถาบันการอ้างสถาบันการเงินให้เห็นว่าบริษัทดังกล่าวเนี่ยมีความมั่นคงน่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็หลังจากที่ร่วมลงทุนแล้วเนี่ย ประมาณ4 เดือน5 เดือน6 เดือนหรือ8 เดือนก็จะมีการปันผล ตามพันธสัญญาที่ทางท่านเกษตรได้นำเรียนไปแล้วเนี่ย ต่อมาเนี่ยผู้เสียหายเนี่ยหลงเชื่อก็เลยร่วมลงทุนแล้วก็โอนเงินนะครับให้กับห้างส่วนจำกัดดังกล่าวเนี่ยไปเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งเบื้องต้นเนี่ยผู้เสียหายที่มาแจ้งความเนี่ยได้โอนไปประมาณ15 ล้านบาท นะครับพนักงานสอบสวนก็ได้รวบรวมได้สอบปากคำไว้นะครับก็ลงประจำวันรับเรื่องไว้เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานนะครับแล้วก็ดำเนินการติดตามตัว ผู้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยมาสอบสวน ต่อไปนะครับซึ่งจากการตรวจสอบใน 23 รายเนี่ยก็จะเป็นคนสกลนครไม่ถึง 10 รายนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนต่างจังหวัด เช่นโคราชขอนแก่นหนองคายอุดร หรือกรุงเทพก็มีนะครับในส่วนนี้ก็ทราบว่านะทราบเรื่องต้นว่าจะมีผู้เสียหายทั่วประเทศเนี่ยเป็นพันราย นะอาจจะมีการดำเนินการของส่วนกลางเองนะครับส่วนกลางเอง ในส่วนนี้ก็เลยอยากจะฝากไปถึง พี่น้องประชาชนนะฮะที่ได้รับผลกระทบหรือได้รับความเสียหายเนี่ย ในช่วงนี้ท่านก็สามารถไป แจ้งความไว้ที่ภูมิลำเนาที่ท่านอยู่นะครับแล้วเขาทางภูมิลำเนาสถานีท้องที่นั้นก็จะรวบรวมหลักฐานเนี่ยส่งมาที่สกลนครได้นะครับ
อย่างฝากเลี้ยงเฟสหนึ่งอะครับ ค่อนข้างเรียบร้อย คือสมมติว่าวันเนี้ยจะแจ้งอะไรก็แล้วแต่เฟสหนึ่งก็จะรอถึงวันนั้นแหละ สมมติอ่ะเดี๋ยวจะแจ้งวันที่20ออกตารางเฟสหนึ่งก็จะรอถึงวันนั้นแหละ แต่ไม่มีการแจ้ง พอไม่มีการแจ้งปุ๊บไม่มีการอัปเดตจากคนดูแลกลุ่ม นั่นคือคุณแพรไหมคุณบีมเนาะไอที่ผมรู้อะเนาะ
ค่ะ
ก็ไม่มีการอัปเดตแล้วมันคือการเงียบไปมันเลยทำให้ เกิดเขาเรียกว่าอะไรการคิดไปเองหรือการวิตกอะไรเงี้ยผมอย่างหนึ่งเลยที่ผมรู้สึกว่ามันควรจะต้องมีคือการสื่อสารในทุกๆวันของผู้ดูแลกลุ่ม
ใช่ใช่
อะไรเงี้ยข่าวสารที่เราได้ส่วนมากจะเป็น คนที่ลงทุนในกลุ่มอื่นๆนะครับแล้วเขาก็อยู่กระท่อมอยู่อันนู้นอยู่อันนี้เขามาส่งกันว่าส่งอ๋อเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้อ้าวสรุปว่า
ครับ
คนดูแลเราไม่ได้ แจ้งเราแต่เรากลับรับรู้จาก คนอื่นอะไรแบบนี้มันเลยทำให้ มีเขาเรียกว่าอะไรเอฟเฟกต์ต่างๆตามมาทั้งดีและไม่ดีซึ่งตัวผมเองยอมรับตรงๆว่าผมก็สั่นเหมือนกัน แต่ด้วยความที่ผมอยู่เฟสหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าคนเฟสหนึ่งก็ทำกำไรได้ค่อนข้างเยอะแต่ที่ผม
ครับ
คือแบบที่มาวันนี้เลยอ่ะพอน้อง
ครับ
คือน้องทำสัญญาวันที่28กุมภารายรับเดือนแรกก็คือ28กรกฎาคมเนี้ย
ครับ
28เนี้ยต้องได้รับแล้ว ซึ่งเขาก็งงไงพอเขากลับมาปุ๊บเขาเอาโน่นเป็นนี่ไปจำนองมาลงทุนล้านกว่า1.3 ล้าน เขาก็แต่คือด้วยความที่เราก็ยังคุยกันแบบตลกนะเอ้ยเธอของเขาโดนอายัดมิถุนา
ครับ ครับ
ไม่เป็นไรเดือนกรกฎาเธอได้อยู่แล้วโชคดีนะเนี่ยที่ไปได้กรกฎาเรายังคุยเล่นกันแบบนี้เลย
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยมันคือเราถ้าเป็นตัวเราเองอะตัวผมเองอะ
ครับ
ที่อยู่เฟสหนึ่งผมจะรู้สึกว่าช่างแม่งสมมุตินะเกิดเคสแย่สุดๆจะเกิดอะไรแล้วแต่ช่างแม่งไปเถอะกูทำกำไรได้แล้วแต่คือเราสงสารเขาคือเราพาเขามา
ครับ
ลงทุนกับเรา
ครับ
มาทำ แล้วเขาเรียกว่าอะไรเป็นรายได้ก้อนแรกของเขาแล้วเพิ่งอายุ25
ครับ
26เนี้ย เราก็แค่แบบ
ครับ
อุตส่าห์แบบ อันนี้แค่นั้นเองคือหลักๆเลยผมต้องการการสื่อสารและการแผนที่ชัดเจนแค่นั้นเองและที่เหลือฝากคุณต้นเลยครับ
โอเคครับ ก็ที่ลงทุนไปเพราะว่าเห็นแบบนี้แหละแล้วบ้านผมก็อยู่ใกล้ใกล้ใกล้นี้นะครับก็เดินทางมาไม่ถึง10 นาทีก็ถึงแล้วทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราเห็นการเจริญเติบโตมาตั้งแต่ โรงเรียนเล็กๆนะครับขับรถผ่านมาเนี่ยเอ๊ะทำอะไรแล้วเข้ามาศึกษาก็เห็นว่ามีอยู่จริงนะครับก็เลยตัดสินใจลงทุนนะครับซึ่งก็เพิ่งลงทุนวันที่หยิบถามว่ากลัวไหมไม่ได้กลัวนะมาเห็นแบบนี้ไม่ได้กลัวนะครับเพราะว่า
จริงๆผมที่ผมยอมบินมาจากกรุงเทพผมจองเครื่องตี 2นะผมจองเครื่องตี 2บิน7 โมงเช้า
ผมขับรถมาตั้งแต่เมื่อคืน
ผมจองเครื่องตี 2คือแบบนอนไม่หลับนะครับแบบเราก็เครียดแทนเขาใช่ไหมเราก็เลยบินมาด้วยความที่เรามาเอาสัญญาด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็
ครับ ครับผมครับผม
ช่างมันอย่างน้อยเรามาเห็นด้วยตาตัวเอง
ครับ
เรามั่นใจในตัวเองอ่ะเราเห็นปุ๊บเราก็ตัดสินใจตัวเองแค่นั้นเอง
ครับผม โอเค
คือนี่คือความที่ผมต้องมา
โอเค กลับวันนี้ไหมครับหรือว่ายังไง
กับวันนี้ตอนเย็นเหรอครับคุณต้นอยู่ถึงกี่โมงครับเนี่ย
โอเคครับ ผมอยู่ได้ทั้งวันเพราะว่าบ้านอยู่นี่นะครับเพราะว่าหนึ่งแหละสำคัญน่ะก็คือว่าในเมื่อหลายหลายกระแสมันไม่ค่อยโอเคอ่ะ
อ๋ออ๋อ
คนของผมก็เยอะเนาะนะครับเพราะว่าผมก็ต้องปกป้องผลประโยชน์ของผม
จริงๆจริงๆผมก็มองว่าโอเคมากนะครับที่แบบมีสักคนหนึ่งได้เข้ามา
นะครับ
คอย support หรือคอย
คุย
backup นะ
แต่ว่าในส่วนของคุณแพรไหมเนี่ย ก็มีโอกาสได้ติดต่อกันตลอดนะครับเพราะว่า ผมไม่รู้นะว่าคนอื่นเขาเวลาเขาคือด้วยความที่ไม่มีความชัดเจนเนาะอารมณ์คนอ่ะเวลาคนคิดไปเองเนี่ยสำคัญมาก
ถ้าจริงๆอันดับแรกเลยครับถ้ามีการสื่อสารตลอดเวลาหรือคอยอัปเดตตลอดอะแรงเสียดทานตรงนี้จะน้อยลง
ครับ ครับ ใช่ใช่ใช่
และแรงเสียดทานจะ drop ลงมาทันที
ใช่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 อันนี้ก็คือเข้าใจนะครับแล้วทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็จะ standby นี้นะครับอาทิตย์หนึ่ง นะครับอาทิตย์หนึ่งนะครับ
ได้ดีเลยครับ
บางทีน้องๆดูหน้าแต่ละคนเนี่ยประสบการณ์ไม่มีไง นะครับ
เข้าใจ
แล้วทีนี้เจอกระแสอย่างผมเปิดกลุ่มแค่แป๊บเดียวเนี่ยโอ้โหโดนเละเทะมากเลยนะครับ
มันผมมองว่ามันมีทั้งบวกทั้งลบแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
ครับ
คนดูแลประจำโครงการนั่นแหละคือคนที่ลูกฟาร์มไว้ใจที่สุด
ครับ ครับผมนั่นแหละ
และควรที่จะสื่อสารกับลูกฟาร์มมากที่สุดอันนี้คือมุมมองผมเนาะประมาณนี้
ใช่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 ดีมากเลยนะครับแล้วก็วันนี้ก็ดีมากเลยตอนแรกนึกว่าจะมาได้มาแค่2 คนแต่มีพี่ๆเข้ามาเป็น
คือผมมาเข้ากลุ่มพี่ต้นไม่ทันแต่ว่าผมอ่ะได้รับว่าเอ๊ะพี่ต้นจะเข้ามา10
ครับผม
โมงแล้วบวกกับตัวผมเองเนี่ยเอ๊ะ
ครับผม ครับ
ต้องมาตรงนี้
ครับผม
ผมก็เลยมาเลยแล้วก็มารอละกัน
โอเคเยี่ยมมากครับร้อนมากเลยขออนุญาตกลับไปคุยที่ออฟฟิศเนาะ
ประมาณ ดีกว่าครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
อย่างน้อยก็คือเนี่ย คุณต้องก็ลองดูว่า
ความน่าเชื่อถือก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะคะว่า ลักษณะธุรกิจอะไรที่ให้ผลตอบแทนสูงมากๆเนี่ยนะคะและผิดปกติเนี่ย ต้องตรวจสอบกับทางราชการแต่กรณีของหจก.หลักสี่เนี่ยพี่น้องประชาชนก็อาจจะเชื่อได้เพราะว่าเขาจดทะเบียนถูกต้องนะคะนั่นก็เป็นเทคนิคการทำงานของมิจฉาชีพอย่างหนึ่งนะคะแต่วันนี้เนี่ยตัว ผู้แทนของบริษัทเนี่ยห้างหุ้นส่วนเนี่ยเราอยากให้ออกมาชี้แจงนะคะว่าท่านมีเจตนาอย่างไรตอนนี้เนี่ยทางจังหวัดนะคะโดยเกษตรและสหกรณ์และทางตำรวจเนี่ยไม่สามารถติดต่อผู้ประกอบการได้เลยนะคะก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนค่ะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะที่ให้ผลตอบแทนสูงๆต้องตรวจสอบให้แน่ชัดให้ชัดเจนก่อนนะคะถึงจะลงทุนซึ่งวันนี้เนี่ยก็มิจฉาชีพก็มีเทคนิคชั้นสูงมีความหลากหลายแล้วก็แนบเนียนมากยิ่งขึ้นนะคะก็ฝากระมัดระวังค่ะเพื่อเราจะได้ไม่สูญเสียนะคะ
ก็ที่ลงทุนไปเพราะว่าเห็นแบบนี้แหละแล้วบ้านผมก็อยู่ใกล้ใกล้ใกล้นี้นะครับก็เดินทางมาไม่ถึง10 นาทีก็ถึงแล้วทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราเห็นการเจริญเติบโตมาตั้งแต่ โรงเรียนเล็กๆนะครับขับรถผ่านมาเนี่ยเอ๊ะทำอะไรแล้วเข้ามาศึกษาก็เห็นว่ามีอยู่จริงนะครับก็เลยตัดสินใจลงทุนนะครับซึ่งก็เพิ่งลงทุนไปที่หยิบถามว่ากลัวไหมไม่ได้กลัวนะมาเห็นแบบนี้ไม่ได้กลัวนะครับเพราะว่า
ที่จริงๆผมที่ผมยอมบินมาจากกรุงเทพผมจองเครื่องตี 2นะผมจองเครื่องตี 2บิน7 โมงเช้า
ผมขับรถมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้
ผมจองเครื่องตี 2คือแบบนอนไม่หลับนะครับแบบเราก็เครียดแทนเขาใช่ไหมเราก็เลยบินมาด้วยความที่เรามาเอาสัญญาด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็
ครับ ครับผมครับผม
ช่างมันอย่างน้อยเรามาเห็นด้วยตาตัวเอง
ครับ
เรามั่นใจในตัวเองอ่ะเราเห็นปุ๊บเราก็ตัดสินใจตัวเองแค่นั้นเอง
ครับผม โอเค
คือนี่คือความที่ผมต้องมา
โอเค กลับวันนี้ไหมครับหรือว่ายังไง
กับวันนี้ตอนเย็นเหรอครับคุณต้นอยู่ถึงกี่โมงครับเนี่ย
โอเคครับ ผมอยู่ได้ทั้งวันเพราะว่าบ้านอยู่นี่นะครับเพราะว่าหนึ่งแหละสำคัญน่ะก็คือว่าในเมื่อหลายหลายกระแสมันไม่ค่อยโอเคอ่ะ
อ๋ออ๋อ
คนของผมก็เยอะเนาะนะครับเพราะว่าผมก็ต้องปกป้องผลประโยชน์ของผม
จริงๆจริงๆผมก็มองว่าโอเคมากนะครับที่แบบมีสักคนหนึ่งได้เข้ามา
นะครับ
คอย support หรือคอย
คุย
backup นะเพราะว่า
แต่ว่าในส่วนของคุณแพรไหมเนี่ยก็มีโอกาสได้ติดต่อกันตลอดนะครับเพราะว่า ผมไม่รู้นะว่าคนอื่นเขาเวลาเขาคือด้วยความที่ไม่มีความชัดเจนเนาะอารมณ์คนอะเวลาคนคิดไปเองเนี่ยสำคัญมาก
ถ้าจริงๆอันดับแรกเลยครับถ้ามีการสื่อสารตลอดเวลาหรือคอยอัปเดตตลอดอะแรงเสียดทานตรงนี้จะน้อยลง
ครับ ครับ ใช่ใช่ใช่
และแรงเสียดทานจะ drop ลงไปทันที
ใช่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 อันนี้ก็คือเข้าใจนะครับแล้วทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็จะ standby นี้นะครับอาทิตย์หนึ่ง นะครับอาทิตย์หนึ่งนะครับ
ได้ดีครับ
บางทีน้องๆดูหน้าแต่ละคนเนี่ยประสบการณ์ไม่มีไงนะครับ
เข้าใจ
แล้วทีนี้เจอกระแสอย่างผมเปิดกลุ่มแค่แป๊บเดียวเนี่ยโอ้โหโดนเละเทะมากเลยนะครับ
มันผมมองว่ามันมีทั้งบวกทั้งลบแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
ครับ
คนดูแลประจำโครงการนั่นแหละคือคนที่ลูกฟาร์มไว้ใจที่สุด
ครับ ครับผมนั่นแหละ
และควรที่จะสื่อสารกับลูกฟาร์มมากที่สุดอันนี้คือมุมมองผมเนาะประมาณนี้
ใช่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 ดีมากเลยนะครับแล้วก็วันนี้ก็ดีมากเลยตอนแรกนึกว่าจะมาได้มาแค่2 คนแต่มีพี่ๆเข้ามาเป็น
คือผมมาเข้ากลุ่มพี่ต้นไม่ทันแต่ว่าผมอ่ะได้รับว่าเอ๊ะพี่ต้นจะเข้ามา10
ครับผม
โมงแล้วบวกกับตัวผมเองเนี่ยเอ๊ะ
ครับผม ครับ
ต้องมาตรงนี้
ครับผม
ผมก็เลยมาเลยแล้วก็มารอละกัน
โอเคเยี่ยมมากครับร้อนมากเลยขออนุญาตกลับไปคุยที่ออฟฟิศเนาะ
ประมาณ ดีกว่าครับอย่างน้อยก็คือเนี่ย
โอเคครับขอบคุณมากครับ
คุณต้องก็ลองดูว่า
1 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ติดนี่ ตัว
แล้วเวลาอ้าปาก